ก็ไม่ต้องคิดมากครับ มันเป็นแค่ฟุตบอลหนึ่งเกม และอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมอใช่ไหมครับ วันนี้เราอาจจะเหนื่อยไปนิดหนึ่งเพราะเตะกันค่อนข้างถี่ แล้วก็ สามคนหายไปของเทโรก็อาจจะทำให้เกมที่เคย เคยเคยรู้ขารู้ใจกันมันจูนลำบาก
ครับมัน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 ก็มันเป็นเอามาอ้างไม่ได้ผมว่าแต่ว่าวันนี้เราเราก็ผมว่าทุกคนก็ทำผลงานได้ดี
อืม
แล้วก็ทำทำหน้าที่ออกมาดีที่สุดแล้วครับลูกที่ยิงมันก็สุดวิสัยจริงๆมันแสกหน้าเขายิงดีด้วยครับก็ก็ต้องชมเทโรด้วยเขาเขาก็เขาก็มีคุณภาพเหมือนกันครับ
อืม ครับนั่นพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าทุกทีมในไทยลีกมันไม่มีเกมง่ายเลย
ครับไม่มีง่ายครับเดี๋ยวนี้ทุกทีมทันกันหมดแล้วครับก็อยู่ที่ว่าใครจะผิดพลาดน้อยที่สุดครับผมว่าทุกทีมเท่ากันหมดแล้วก็เล่นเล่นทันกันหมดทุกคนทุกทีมครับ
ครับเมื่อสักครู่พี่แบนบอกอะไรครับช่วงที่ล้อมวงกันหลังจบเกม
เอ่อเขาเขาเอ่อเขาบอกว่าไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะครับมันเป็นเกมเกมหนึ่งเท่านั้นแล้วอีกอย่างลีกเพิ่งเริ่มครับเอ่อเราเราอาจจะมีสภาพร่างกายที่มันล้าสมองที่มันล้ามากเกินไปครับก็ก็เดี๋ยวกลับมาจากทีมชาติก็มาเริ่มจูนกันใหม่ครับก็ผมว่าทุกคนต้องชมเพื่อนร่วมทีมด้วยวันนี้ทุกคนก็ก็ถือว่าทำผลงานออกมาดีที่สุด ครับ
ครับผมก็ยังพอมีเวลาเตรียมทีมก่อนที่จะเจอแบงค็อกยูไนเต็ดนั่นก็ถือเป็นศึกใหญ่เหมือนกันแต่เราน่าจะมีเวลาหลังจากทีมชาติในการรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับก็ก็ก็พยายามที่จะจูนปรับจูนแท็กติกเอ่อแล้วก็ เกี่ยวกับตัวผู้เล่นทุกคนให้ให้ให้มีความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วก็เอ่อระบบแท็กติกที่พี่แบนวางให้ให้ให้เข้าใจมากขึ้นนะผมว่าเอ่อถ้าเราจูนติดผมว่าก็ก็ผลงานน่าจะออกมาดีกว่านี้ครับ
ครับผมคาดหวังแค่ไหนกับทีมชาตินะครับตังต้องไปรับใช้ทีมชาติก็เรียกว่าอีก ห้า หก เจ็ด คนยังไม่ได้พักแน่ๆต้องไปเต็มที่ถึงแม้ว่าจะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามทีแต่ว่ามันมันก็ศักดิ์ศรีค้ำคอแล้วก็แชมป์กลุ่มมันเป็นเดิมพัน
ครับก็ก็อยากทำหน้าที่ให้มันดีที่สุดนะผมไม่อยากไปกดดันมันมากครับก็อย่างอย่างนัดที่แล้วผมกดดันตัวเองมากเกินไปแล้วก็มุ่งมั่นกับมันมากเกินไปก็ก็มันมันทำให้ฟอร์มมันออกมาไม่ดีครับก็ก็ก็อยากทำผลงานให้มันออกมาดีที่สุดครับนักบอลทุกคนอยากทำผลงานให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากอยากไม่ทำไม่ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังนะครับก็ผมว่า อย่างน้อยหนึ่งแต้มก็ก็ผมว่าก็การันตีที่หนึ่งแล้วครับ
ครับเรื่องลาลาแค่ไหนแต่เพื่อชาติสู้เต็มที่
ครับผมว่ามันมันมีเวลาพอที่ที่มันจะฟื้นฟูร่างกายครับเวลาหนึ่งอาทิตย์ครับผมว่ามันเอ่อมันซ้อมอะไรไม่ได้มากอยู่แล้วครับทุกคนเข้าใจแท็กติกที่ของของทีมชาติอยู่แล้วครับก็ผมว่าสภาพร่างกายมันมันฟื้นฟูกลับมาทัน
สุดท้ายฝาก ถึงกองเชียร์เรานิดหนึ่งครับวันนี้เข้ามา แปดพัน คนยังไงก็มาสู้กันต่อในวันที่ สามสิบ
ครับก็ขอบคุณขอบคุณเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก็เอ่อก็ก็อยากฝากทุกคนนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจเราทุกๆนัดเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะหรือเสมอยังไงคือพวกเรา
กับแบงคอก
ยังไงพวกเราทำผลงานแล้วก็เอ่อเล่นเต็มที่ทุกนัดอยู่แล้วครับเพื่อแฟนบอลนะครับแต่ว่าคือผลสุดท้ายผมจะออกมายังไงก็ก็อยากฝากให้ให้มันเป็นเกมกีฬาครับครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาวันนี้ครับ